พามาดูวิธีการทอดตั๊กแตนสายพันธุ์ข้าวหอมนะครับ เป็นตั๊กแตนที่มีสีทอง ลองมาชมครับว่าทอดออกมาแล้วสีสันเขาจะสวยงามมากน้อยขนาดไหน
สีสวยนะคะ เป็นการทอดตั๊กแตนข้าวหอมนะคะ
สีชมพูเลยเนาะ
สวย
ออกสีชมพูเลย นี่นะครับ หลังจากที่ทอดออกมาแล้วสีสันสวยงามมากครับ น่ารับประทานเป็นสีชมพูเลยครับ กรอบอร่อย ไข่แน่นๆ ไข่เต็มๆ เลยครับ
ค่ะ สวย
ตั๊กแตนสายพันธุ์ข้าวหอม สายพันธุ์ใหม่กำลังมาแรง